Birthday to you. Oh, happy birthday to you. Oh, oh, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ก็ไม่สวย
อวยพรพี่อิงหน่อย
ขอให้พี่อิงสุขภาพแข็ง แรงแล้วก็ขอให้พี่อิงเป็นเด็กดีเชื่อพ่อแม่ เป็นเด็กดีนะคะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บ
อ่าตอนน้องอลิน Happy birthday พี่อิงหน่อยค่ะ ฮะ หันมาจุ๊บจุ๊บพี่อิงหน่อย อ่าทำมือทำมือ love love ด้วย love love ด้วย เออให้พี่อิงเป็นเด็กดีบอกก่อนเร็ว เร็วน้องอลิน รักพี่อิงนะ ดังๆ
รักพี่อิงนะรักพี่อิงด้วยค่ะ
หันมา หา
รักพี่อิงด้วย
เออ โอเค บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบายรักพี่อิง
จ้า
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ โอ้เล่นอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ